เปิดปฏิกิริยากาบี้ รีบทำสิ่งนี้ทันที หลังบราซิลแพ้ญี่ปุ่น 2-3 เซต อันดับ1ของโลกหายวับ อดเข้าชิง VNL สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าจบไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันระหว่างทีมของญี่ปุ่นและบราซิล ซึ่งในเกมนี้ค่ะ ญี่ปุ่นก็เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเอาชนะบราซิลไปได้ 3-2 เซตด้วยคะแนน 26-24 20-25 25-21 22-25 และ 15-12 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ทั้งนี้นะคะ หลังจบเกมก็มีภาพประทับใจที่เกิดขึ้น เมื่อกาบี้เองค่ะ ดาวตบทีมชาติบราซิล รีบเดินมาจับมือแสดงความยินดีกับผู้เล่นญี่ปุ่นเป็นคนแรก แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา แม้ทั้งสองทีมจะสู้กันในสนามอย่างดุเดือดตลอด 5 เซตก็ตาม ซึ่งก็ต้องบอกว่าการแพ้ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการแพ้ครั้งแรกของทีมบราซิล ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่ไร้พ่ายนะคะ แต่ในเกมนี้ค่ะ บราซิลเองก็สู้กันอย่างดุเดือดกับญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าการสู้กัน 5 เซตที่ผ่านมาของญี่ปุ่นและบราซิล ซึ่งแต่ละทีมนะคะก็สามารถงัด skill ของตัวเองออกมาได้ ญี่ปุ่นเองนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเหนียวมากๆ ส่วนทีมบราซิลเองก็พยายามที่จะแก้เกม ซึ่งจากทุกๆเซตนะคะที่ผ่านมาจะมีอยู่เซตหนึ่งค่ะ แอดจำไม่ได้นะคะว่าจะเป็นเซตที่ 3 หรือเซตที่ 4 ที่จะเป็นบราซิลขึ้นนำก่อน แต่ในระหว่างเซตที่ผ่านมาก็จะเป็นญี่ปุ่นขึ้นนำบราซิลก่อน ก่อนต่อมาบราซิลก็พยายามที่จะตีเสมอ จนสุดท้ายนะคะ ตัดสินกันในเซตที่ 5 ซึ่งในตอนแรกนะคะ ญี่ปุ่นเองค่ะเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อน ซึ่งขึ้นนำหลายแต้มเลยทีเดียวค่ะ ก่อนที่บราซิลเองนะคะ ก็จะอาศัยความอึดถึกทนค่ะ พยายามที่จะตีเสมอขึ้นมาได้ แต่สุดท้ายนะคะ ญี่ปุ่นก็เป็นฝ่ายชนะไป และสำหรับสปิริตนักกีฬาที่แอดได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็เชื่อได้ว่าบราซิลเองก็คงจะเสียใจไม่น้อยเหมือนกันสำหรับการเข้าไปชิงแชมป์ VNL นะคะ แต่ว่าสปิริตน้ำใจนักกีฬาของกาบีที่รีบเข้าไปจับมือนักกีฬาทีมชาติญี่ปุ่นทันที ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงการรู้แพ้รู้ชนะนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมทีมชาติบราซิลสำหรับการต่อสู้ในวันนี้มากๆค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้นะคะ ญี่ปุ่นสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งแรก ซึ่งจะเจอกับทีมชาติอิตาลีนะคะ กลายเป็นทีมเอเชียทีมที่ 2 ถัดจากจีนปีที่แล้วนะคะ ที่เข้าถึงรอบชิงในครั้งนี้ ญี่ปุ่นชนะไป 3-2 เซตในนัดนี้ก็ทำให้ได้คะแนนสะสมอันดับโลกเพิ่ม 8.66 รวม 343.03 แซงจีนค่ะ ขึ้นไปอยู่อันดับ 6 ของโลก ส่วนบราซิลนะคะ คะแนนสะสมอันดับโลกลดลงค่ะ เหลือ 392.4 ซึ่งตกบัลลังก์โลกนะคะ อิตาลีแซงขึ้นเบอร์ 1 ของโลกทันทีเช่นกัน และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 23 มิถุนายน 2567 เวลา 17 นาฬิกา โปแลนด์พบบราซิล และเวลา 20:30 น.นะคะ ชิงที่ 1 ค่ะ ได้แก่ญี่ปุ่นแล้วก็อิตาลี และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้ไทยของเราค่ะ เป็นเจ้าภาพในการเชียร์นักกีฬาทุกๆทีมนะคะ แล้วก็ใครคิดว่าทีมไหนจะได้เป็นแชมป์ VNL นะคะ ก็แสดงความคิดเห็นกันมาในใต้คลิปได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ